ครับแซมซุ้มดีดีฟาร์มครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้พาไปยามปลาซิวครับวันนี้ครับใส่ปลาซิวไว้แต่ บัวเสาแล้วครับมาใส่ตั้งแต่10 โมงครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ เดี๋ยวไปยามกันเลยครับ จะมานประมาณวันนี้ไปลุ้นกันครับ โอ้น้ำคือขุ่นแท้มื้อนี้ มันสามารถคือน้ำใส ฝนตกโอ้น้ำขุ่น <laughs> อ้าวมีหน่อใหญ่ครับยังไง มีแต่น้ำเตยเลยบัด อ๋อหน่อไม้นอนหน่อใหญ่ครับครับผม หน่อไม้ อยู่ข้างในอยู่นะครับ เอาไว้นี้นะครับ น้ำขุ่นขนาดเลยมัน ต้องให้ฝนตกอยู่ครับผม หลังแรกหลังแรกครับผม จะมานประมาณ หลังแรกครับผมนี่ ได้ยิบหนึ่งครับ <laughs> ไปตามตัวหลังที่สองกันครับ นี่น้ำขุ่นครับวันนี้ เฮ้ยน้ำขุ่น ทุกเทือน้ำใสอยู่เลยครับอยู่นี่ วันนี้น้ำขุ่น น้ำใสคืออย่าดำหน้าเพราะอยู่ข้างบน หมายสองกันครับ มาลุ้นกันครับหมายสองครับผม หลังที่สองครับ มาลุ้นกันครับ หลังที่สองครับผมจวดครับสวดหลังที่สองครับผม จะมาหนวด พอได้ปิ่งครับผมอีซิว มันครับผม ปลาหน่อไม้นะครับผม หน่อไม้ครับ หน่อไม้ที่กำลังออกครับผม สองสามหน่อสามหน่อ หน่อไม้กลางบา โอ้ยแต่ก่อนมาเลี้ยงกล้วยแท้นะครับใบตองงองกินกับแจ่วปลาแดกนี่ว้าย แซ่บครับนี่ใบอ่อนๆนี่ กับตำเหมียงเลยครับนี่โอ้ย เด็ดเอากันจักสองสามหยอด สามหยอด แซ่บ กับแจ่ว กินหอดความหลังโหลด แต่ก่อนมาเลี้ยงกล้วยแถวนี่อู้ย เนี่ยกินหลายขนาดเลยครับ แต่ก่อน นี่เห็ด แล้วก็แต่ก่อนเห็ดออกนี่โอ้ยน้ำเห็ดนี่เต็มครับ โอ้หน่อไม้พวก คัก หน่อไม้ออกฉะนั้น โอ้ เป็นหน่อไม้ หาหน่อไม้ต้ม เพราะว่าเราบ่ได้กินหน่อไม้ด้นเลยครับนานเลยครับ หมากแต้ครับผม แล้วพาเบิ่งหมากแต้ครับ เอาเบิ่งหมากแต้แบบหลายครับผม ดกขนาดเลยหมากแต้ มันแก่ก่อนแล้วครับนี่ ในมันดำเลย ในหมากแต้ โอ้ย มันแก่ก่อนครับผม ถ้าในบ่แก่นี่ โอ้ย เอาเผากินเลยครับนี่ แต่ก่อนเผาไฟ โอ้ย แซ่บ ว่าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแต่ก่อนครับนี่ แถวนี้ เผาในหมากแต้ก่อน เขาแบบดกเลยครับผม ผมบ่ได้มาแถวนี้เฮิงเลยครับ โอ้ เต็มเลยครับผม หน่วยดำนี่มันแก่ก่อน เป็นน้ำ ตัวนี้ยังเขียวอยู่ แต่ว่าแก่แล้วครับ กินบ่ได้ดอกนี่ มันเหลืองเลย โอ้ย แต่ก่อนนี่เผาไฟนี่เต็มไฟแล้วครับ นั่งกิน มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวกันหลายคนแถวนี้ เต็มเลย บรรยากาศ ครับ โอ้ย น้ำใสไหลเย็นขนาดนะครับ พยายามมาติดตามกันครับ แต่ก่อนมากินข้าว นั่งกินข้าวนี่แหละครับ แต่ก่อน ย้อนบรรยากาศเก่า ประมาณ 15 ปีที่แล้วครับ <laughs> 15 ปีที่แล้วว่าซั่น คือสิเหิงแท้ว่าแล้วเนาะ ก็เหิงเติบแล้วครับ นานเติบ นานเติบครับ นานมากๆ ต้นเม็กก็มีครับ ต้นเม็กได้นี่ ถ้ายอดอ่อนๆ นี่กินกับก้อยกุ้งและยามแลงพุ้นแหละครับ ยามแลงสิถอดใบอ่อน แต่ว่ายามนี้แก่เบิดแล้วครับ ใบนี่ คือใบอ่อนนี่เป็นแนวนี้ครับนี่ ใบอ่อน ใบอ่อนครับนี่ โอ้ย กินกับก้อยกุ้งนี่ แซ่บอีหลีมันว่าซั่น โอ้ เดินทางต่อไปครับ อยู่เฮิง บรรยายเฮิง เวลามันยาวครับ ต้นกะปูก็มีนะครับนี่ ใครบ่เคยเห็นต้นกะปูครับนี่ โอ้ย หมากแดงๆ นี่ นี่ มันบ่โฟกัส นี่ โอ้ย เด็ด แต่หวาน ครับ ต้นนี้ใหญ่ ดกๆ นี่ โอ้ย เต็ม กินบ่เบิด หวานขนาดครับ เอาไว้นี่นะครับ เดินทางต่อ ยามหลังที่สามกัน ครับผม โอ้ แต่ว่าน้ำลึกขนาดครับผมนี่ เปียกทั้งโทรศัพท์ เปียกทั้งคนละบัด ลงไปนี่ ปลาซิวลอยสนั่นเลย เดี๋ยวขึ้นมาให้ชมครับ บ่กล้าลง บ่กล้าเอาลงไปครับ แต่ฝั่งมันเลิกหลาย หลังที่สามครับผม เต้นดงเดงดงเดง เอ้ย พอมุกครับผม คือประมาณอยู่ครับ ไปหลังที่สี่กันครับ เก็บครับหลังนี้ ครับ นี่เห็ดอิหยังเลยนี่ อิหยังเห็ดอิหยังคือเป็นสันเป็นสันกันจังซี่ เท่ดีครับน้อง <laughs> ว้า เอาท่าเลยเนาะ หลังที่สี่กันครับวันนี้ครับ หลังที่สี่อยู่น้ำเลิกได้ขนาดเลยครับ หลังที่สี่บาด ว่าเลิกแห้งแล้วนะหลังที่สี่ อยู่น้ำเลิกครับหลังที่สี่ครับผม เดี๋ยวยามกันเบิ่งครับ โทรศัพท์ลงน้ำบ่ได้หรอกครับ เดี๋ยวมันจะจม
พื้นตัวเจ้าเฝ้า จะไปหยังพ่อใหญ่จะไปหยัง
จะใส่แต่สะพานบ่ดิ
เออ
ใส่อุโมงค์หั่น
เออ
บ่ได้ลงไปให้บุญบ่
เออ
คลิปนี้จบซ้ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ